สวัสดีครับ เราก็มาต่อจากคราวที่แล้วนะครับ ก็คือเราจะมาหานะครับ มาหาจุดสูงสุด จุดต่ำสุด แกนสมมาตร ค่าสูงสุด ค่าต่ำสุดนะครับ โดยนะครับ โดยใช้สูตรนะครับอ่ะครั้งที่แล้วเนาะ เราทำข้อ หนึ่ง ข้อสองนะครับ ครั้งนี้เราก็จะทำต่อในข้อสามนะครับอ่ะโอเค เริ่มนะครับ ข้อสามนะครับ จากสมการอ่าตรงนี้เราต้องเทียบสมการรูปทั่วไปเนาะของฟังก์ชันกำลังสองอ่ะเทียบเลยจากโจทย์ x เจ็ด x กำลังสองลบ สิบสี่ x บวกสามนะครับ a เท่าไหร่ลูก a เท่ากับเจ็ดซึ่งมากกว่าศูนย์นะครับ จะได้กราฟพาราโบลาหงายนะครับ b คือลบสิบสี่ c คือสามนะครับจากนั้นเราก็ดำเนินการแทนค่า a b c ลงไปในสูตรนะครับอ่ะเริ่มที่ h เท่ากับลบ b ส่วน สอง a ก่อน แทนลบสิบสี่ลงไปเนาะ จากเดิมเรามีลบก็จะเป็นลบลบสิบสี่ส่วนด้วย สอง a a คือเจ็ดนะครับอ่ะลบคูณลบได้ ลบคูณลบได้บวกนะครับ ก็จะเป็น สิบสี่ ส่วน สิบสี่อ่ะตัดกันได้หนึ่งนะครับอ่าต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือแทนค่า c ลงไปเนาะ แทนค่า c ลงไปแล้วก็ a a เจ็ด c สามนะครับอ่าลบ b b กำลังสองก็คือลบสิบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ส่วนด้วย สี่ a a คือเจ็ดเนาะ สี่คูณเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด คูณสามได้ แปดสิบสี่นะครับ อ่า ตรงนี้ก็คือลบสิบสี่กำลังสองก็คือ อ่า ลบสิบสี่คูณลบสิบสี่ ลบคูณลบได้บวก สิบสี่คูณสิบสี่ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ส่วนด้วย เจ็ดคูณ อ่า สี่คูณเจ็ด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะครับ อ่า จากนั้นก็ดำเนินการแปดสิบสี่ลบเก้าสิบหกได้ลบหนึ่งร้อยสิบสองส่วนด้วยยี่สิบแปดนะครับ ตัดกันเหลือลบสี่นะครับ เหลือลบสี่เนาะนะครับ อ่า โอเคเนาะ ทำต่อนะครับ จากนั้นข้อนี้นะครับ เราได้กราฟพาราโบลาหงายเนาะ เราก็จะได้จุดยอดเป็นจุดต่ำสุดนะครับ ก็คือจุด h k h หนึ่ง k คือลบสี่นะครับ จากนะครับ ข้อนี้เราได้จุดต่ำสุดเราก็จะได้ค่าต่ำสุดด้วยนะครับ อ่ะจากนั้นค่าต่ำสุดก็คือสมการ y เท่ากับ k k เท่ากับลบสี่ดังนั้นได้ y เท่ากับลบสี่ต่อไปแกนสมมาตรนะครับก็คือสมการ x เท่ากับ h h เท่ากับหนึ่งดังนั้น x ก็เท่ากับหนึ่งนะครับอ่าโอเคทำต่อนะครับข้อนี้เราได้กราฟพาราโบลาหงายเนาะหงายแบบนี้นะครับกราฟพาราโบลาหงายนะครับตรงนี้ก็คือจุดต่ำสุดนะครับก็คือหนึ่งลบสี่แล้วก็แกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็คือค่าต่ำสุด y เท่ากับลบสี่นะครับสังเกตนะครับว่า x เท่ากับหนึ่งก็คือหนึ่งตัวนี้ y เท่ากับลบสี่ก็คือลบสี่ตัวนี้นะครับอ่าโอเคข้อสามเสร็จแล้วนะครับต่อไปข้อสี่นะครับอ่าจากข้อสี่สังเกตนะครับจากโจทย์นะครับฟังก์ชัน y เท่ากับลบสิบห้าลบ แปด เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่า x กำลังสองมันอยู่ด้านด้านหลังเนาะเราก็ดำเนินการย้ายนะครับจัดรูปให้มันมาอยู่ด้านหน้าเนาะก็จะได้ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ แปด เอ็กซ์ ลบ สิบห้าดังนั้นเทียบเลยครับ a เท่าไหร่ครับ a ลบสอง b ลบแปด c ลบสิบห้านะครับ a เท่ากับลบสองซึ่งน้อยกว่าศูนย์เราจะได้กราฟคว่ำนะครับ b ลบแปด c ลบสิบห้านะครับอ่าลบ b อ่าลบ b นี้มีอยู่แล้วแทนด้วยลบแปดเข้าไปเนาะส่วนด้วย สอง a a คือลบสองอ่ะจากนั้นก็ดำเนินการลบคูณลบได้บวกแปดส่วนด้วยสองคูณลบสองได้ลบสี่เนาะแปดตัดด้วยลบสี่ก็จะได้ลบสองอ่าจากนั้น k แทนค่าลงไป a ลบสอง c ลบสิบห้าลบ b b ก็คือลบแปดทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย c a a ก็คือลบสองแทนลบสองลงไปจากนั้นเราก็ดำเนินการนำลบคูณลบได้บวกสองคูณสิบห้าได้สามสิบ สามสิบคูณสี่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบอ่าลบลบแปดกำลังสองได้หกสิบสี่เนาะตัวล่างก็คือคือใครครับสี่คูณลบสองได้ลบแปดอ่าจากนั้นก็ดำเนินการหนึ่งร้อยยี่สิบลบหกสิบสี่ได้ห้าสิบหกส่วนลบแปด แปดคูณแปดตัดห้าสิบหกก็คือลบเจ็ดนะครับโอเคดังนั้นเราก็จะได้ h ลบสอง k ลบเจ็ดนะครับข้อนี้เราได้กราฟคว่ำเราก็จะได้จุดยอดเป็นจุด สูงสุดนะครับ จุดสูงสุดก็คือจุด <laughs> ลิ้นพันกัน ก็คือจุดสูงสุดก็คือจุด h k h ลบสอง k ลบสี่นะครับ ข้อนี้เราได้จุดสูงสุดเราก็จะได้ค่าสูงสุดด้วยนะครับ ค่าสูงสุดก็คือสมการ y เท่ากับ k k เท่ากับลบเจ็ด ต่อไปตัวสุดท้ายก็คือแกนสมมาตรนะครับ ก็คือสมการ x เท่ากับ h h เท่ากับลบสอง ดังนั้น x เท่ากับลบสองนะครับ วาดกราฟ ตรงนี้ก็คือจุดสูงสุดก็คือลบสองลบเจ็ดนะครับ แล้วก็แกนสมมาตรนะแกนสมมาตร x เท่ากับลบสอง แล้วก็ค่าสูงสุดก็คือ y เท่ากับลบเจ็ดนะครับ ให้สังเกตเนาะ ค่า x ก็คือตัวหน้า ค่า y ก็คือตัวหลัง โอเคนะครับ ก็ข้อสี่ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะครับ จากวิธีนี้นะครับ วิธีที่เราหานะครับ หาอะไรหาจุด จุดต่ำสุดสูงสุด แกนสมมาตร ค่าต่ำสุดสูงสุดนะครับ โดยการใช้สูตรนะครับ ครูก็ขอนำเสนอเพียงแค่สี่ข้อนะครับ เนาะ ครั้งนี้ครูก็สวัสดีครับ